สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ค่ะ
นี่ผมเตยรัตนันนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ฝนนันทการนะคะอัปเดตข่าวบันเทิงกันอือหือ
วันนี้นะครับ ใช่แล้วฮะวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็ขอเชิญชวน ทุกคนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประสบนิกรชาวไทยครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวของชาคริตแย้มนามกันบ้างดีกว่านะคะถ้าหากว่าย้อนกันไปเมื่อนานมาแล้วแหละ
ครับผมพี่ชาคริต ครับผม
คือพี่ชาคริตเขาก็ขึ้นชื่อนะในเรื่องของการแบบอ่าไม่ตรงเวลาบ้างมากองสายบ้าง
อาอาจจะมาสายนิดนึงครับ
เจ้าชู้บ้าง อะไรอย่างนี้
นี่ แต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่มีลูกชายน้องโพเขาบอกว่าพี่ชาคริตนี่เปลี่ยนไปเลยนะฮะ
อืม น้องโพน่ารักมาก
กลายเป็นนิวชาคริต
ๆอ่า
โอ้โห
นิวชาคริตนี่เป็นยังไง เดี๋ยวไปถามเจ้าตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ยอมรับว่าเคยถูกตั้งฉายาคุณชายสายเสมอมาก่อน แต่เมื่อเวลาล่วงเลยไปฉายาเนี้ยก็กลายเป็นอดีต เพราะปัจจุบันคุณพ่อลูกหนึ่งชาคริตแย้มนามวัย สี่สิบสอง ปี ก็ transform ตัวเองใหม่แล้ว ด้วยการตื่นเช้าแทบทุกวัน แถมยังรีดเหงื่อเพื่อให้สุขภาพตัวเองฟิตปั๋ง อยู่เล่นกับน้องโพลูกชายวัยกำลังซนไปนานๆค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ ไม่น่าเชื่อว่าตื่นเจ็ดโมง หรือหกโมงครึ่งเพื่อไปจิมไปออกกำลังกายได้แล้วค่อยไปกองถ่าย ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ ยี่สิบ ปีที่เคยผ่านมากับการอยู่วงการบันเทิง แต่ว่าทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาทำเป็นประจำแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดูแลทุกอย่าง คือเราเออถ้าเกิดมันเป็นไปได้กับการที่เราขึ้นเลขสี่แล้วเราสตาฟมันไว้สักพักหนึ่งอะแบบให้มันอยู่แบบนี้ไปให้ได้นานที่สุด มันก็เป็นสิ่งที่ดี หมายถึงสุขภาพเราก็ดี ถ้าเรามองใน long term เราก็สามารถอยู่กับครอบครัวเราได้อีกยาวนาน แล้วอาชีพการงานของเราไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังเบื้องหน้า หรือว่าธุรกิจต่างๆ เราก็มีพละกำลังที่จะสู้ต่อได้ ถ้าเกิดร่างกายเราสมบูรณ์อะไรเงี้ย
ปลุกตัวเองขึ้นมาจากที่นอนไม่ยาก เช่นเดียวกับการออกกำลังกายที่คุณพ่อชาคริตบอกว่าเสพติดมาก ต้องออกวันละหนึ่งชั่วโมง แต่ก็ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะต้องเห็นสัดส่วนที่ชัดเจน ขอเน้นหุ่นพอดีเหมาะกับร่างกายตัวเองค่ะ
ร่างกายมันเป็นเครื่องมือทุกอย่างเลย นอกจากที่จะเป็น inner ในเรื่องของการแสดงแล้วอะไรเงี้ยมันก็ ก็พยายามเท่าทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ แต่เราก็อยากให้มัน lean พอดีพอดีไม่ได้แบบกล้ามแตกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราตัวไม่ได้สูงมากนะเราก็แบบ
เพื่อให้แบบสมกับการทำงานในวงการใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็เพื่อให้อย่างที่บอกให้พละพละกำลังมันแข็งแรง แล้วก็ร่างกายมันฟิตเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่เก้าโมงถึงห้าโมงนะบางทีมันไปถึงสี่ทุ่มเที่ยงคืนตีสองกว่าจะเสร็จพรุ่งนี้เช้าไปต่ออีกกองแล้ว คือวงจรชีวิตยังเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเกิดร่างกายมันลงมันลงมันลงมันจะสู้ไม่ไหวอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายสู้สุดใจ แต่เรื่องคุมอาหารคุณพ่อสุดเท่ยังบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก ยังขอตามใจปากแลกกับการออกกำลังกายควบคู่กันไปค่ะ
นี่ตอนนี้รอดูบทบาทใหม่ของพี่ชาคริต
ค่ะ
ก็คือคุณช้างโอ้โฮ
ขุนช้างอืม
รอดูมากเลยนะเป็นการเปลี่ยนแบบทุกอย่างเลย
ใช่แล้ว
เปลี่ยนการแสดงเปลี่ยนลุกนะครับ
ถูกต้อง เออ เปลี่ยนลุคทุกอย่างนะ แต่ก็มี
ใช่
อ่า ชาวเน็ตบางท่านเขาก็บอกมานะว่าเป็นขุนช้างที่มี
ครับผม หล่อไหมครับ?
มีแบบว่ากล้ามแขนอะไรอย่างงี้
อา
เอ
มี <chuckles> เออ
อ นี่นั่นเองนะคะ ก็คือในในเรื่องของการดูแลตัวเองของพี่คริสนะคะ
มีหัวไหล่มีเออ
เนี่ยก็หันมาดูแลตัวเองออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ
ครับผมอะ
อะ
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราว คือช่วงโควิดช่วงนี้เนี่ย คือเราก็ยังไม่ได้พ้นไปนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเลยเนี่ย
อืม
เราก็ทราบกันดีว่าคอนเสิร์ตเองก็งดจัด สถานที่ที่เป็นที่เที่ยวกลางคืนนะครับ ที่เราจะไปฟังเพลงกันเนี่ยก็ไม่มีจัดด้วย
ไม่มีอิเวนต์ต่างๆก็งดหมด ทีนี้เพิ่งผ่านมาประมาณเมื่อวานนี้เองมั้งเขาก็มีอีเวนต์นะคะในการแจกรางวัลมอบรางวัลให้กับคนดนตรีนะคะ
ครับผม ครับผม
นั่นก็คือสีสันอวอร์ดนั่นเองค่ะทีมข่าวของเราก็ไปเจอรุ่นใหญ่มา
ใช่แล้วครับ ครับผม
พี่ปูพงษ์สิทธิ์ แล้วก็พี่เล็กคาราบาว ก็ไปถามไถ่กันหน่อยนะนะว่าอ่า
ครับผม
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของคอนเสิร์ต
เจอพี่ปูแล้วบอกว่าอะไรเพราะอะไรครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไถ่
<laughs>
พอเราเป็นข่าวพี่ปูพอดี คิด คิดว่าพี่ปูคงไม่ฟ้องเราเรื่องลิขสิทธิ์เพลง
เออ <chuckles> ไม่
<chuckles> คิดเอง <chuckles> คิดเองเออเองครับ
<laughs> คิดเองเออเองอ่ะไม่เป็นไร เมื่อกี้ร้องประมาณไม่ถึงท่อนหนึ่งอ่า
ไม่ถึงใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วก็อีก อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นกลางมาหน่อยพี่ปั๊บโปเตโต้นั่นเองนะคะ
ครับผม
กำลังจะแต่งงานแล้วว่าที่เจ้าบ่าวของเรานะคะ
ใช่แล้ว
คือจะบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องมี plan ไปหมดนะ
ใช
มี่แผนสำรอง
เราไม่รู้จริง ๆ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ
คือ ใช่ค่ะ พี่ปั๊บเนี่ยมีแผนจะแต่งพฤศจิกายนนี้นะคะแต่ก็ยังไม่แน่ใจไงว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้างเขาก็ต้องมีแผนสำรองเอาไว้ค่ะ
ครับผม ครับผม อืม
อบอุ่นเช่นเคยค่ะ งานครอบครัวของคนดนตรีสีสันอวอร์ดปีที่ สามสิบเอ็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานเพลง มีทั้งนักร้องรุ่นใหญ่รุ่นเล็กมาร่วมงานกันเพียบ โดยวงกล้วยไทยคว้าไปได้ถึง สาม รางวัล ทั้งเพลงร็อก ศิลปินร็อก และอัลบั้มร็อกยอดเยี่ยม ขณะที่รางวัลศิลปินเดี่ยวยอดเยี่ยมและอัลบั้มยอดเยี่ยมตกเป็นของกอล์ฟ Fucking Hero ส่วนวงโปเตโต้ก็คว้ารางวัลเพลงยอดเยี่ยมจากเพลงทุกด้านทุกมุม ที่ร่วมร้องกับปูพงษ์สิทธิ์ด้วยล่ะค่ะ งานนี้ว่าที่เจ้าบ่าวปั๊บโปเตโต้ยังเผยถึงความคืบหน้างานแต่งกับแฟนสาวเตยสุวพิษที่ล็อกคิววันวิวาห์ในเดือนพฤศจิกายน และเตรียมงานเอาไว้บ้างแล้ว แต่ก็ต้องวางแผนสำรองเผื่อไว้หากมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เป็นการเตรียมงานที่ค่อนข้างเหมือนเผื่อด้วยครับ อืม โอ้โฮ คือ คือมีวันแล้วครับ แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าวันนั้นจะต้องมีอะไรอีกหรือเปล่า คือไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะครับ ตอนแรกก็ คุยไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็พอเกิดโควิดปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง ต้องปรับเปลี่ยนใหม่อีกหนึ่งรอบหนึ่งอะไร ตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้นนะครับ แต่ แต่ก็มี มี มีประมาณการไว้นิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ คิดว่าวันใกล้ ๆ คงจะตื่นเต้นมากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฟากรุ่นใหญ่ปูพงษ์สิทธิ์และเล็กคาราบาวก็เผยว่าถึงจะมีงานติดต่อเข้ามาบ้างแล้ว แต่ก็มีบางงานที่ต้องยกเลิกไปเช่นกัน ซึ่งพวกตนก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หากลูกน้องต้องการความช่วยเหลือก็พร้อม support อย่างเต็มที่ค่ะ
ใครขาดก็มายืม แต่ก็คนที่อยู่ในสถานะอย่างเช่น stage boy เงี้ยก็มันคงยืมไม่ไหวก็ต้องให้มันเริ่มเริ่มมีงานเริ่มละอ่าเอ่อก็มีคิวยาวไปถึงปีใหม่ แต่ก็มันก็ไม่แน่ไม่แน่นักว่าจะจะได้เล่นนะ อย่างอย่างคาราบาวก็มีงานเยอะ แต่ก็ บางงานพอใกล้ๆวันก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้เล่น ก็เป็นช่วงที่ต้องเข้าใจผู้จัดด้วย เพราะว่าเขาก็อยู่ในจังหวัดนั้นๆเขาก็ต้องต้องกลัวเจ้าหน้าที่
รวมแรงร่วมใจกันเชื่อว่าอีกไม่นานพวกเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
อืมนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในแวดวงทุกแวดวงเลยนะคะรวมถึงแวดวงดนตรีด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
คราวนี้เราไปที่เรื่องเสริมสวยเสริมหล่อกันบ้างดีกว่า
ใช่แล้วของนักเอ่อต้องบอกเป็นเอ่อนักแสดงด้วยแล้วก็เป็นดีเจด้วยแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยมะตูมเตชินนั่นเองซึ่งโดยปกติเราก็เห็นว่าเออก็สูงหล่ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ขออนุญาตอัปความสวยแบบสดๆร้อนๆเลย
อืม ดีเจ อืม ค่ะ อืมเขาก็ดูดีอยู่แล้ว อืม
อืม
ให้คุณหมอนะ กรีดตรงกะโหลกเนี่ย
ครับผม
ดึงหน้าขึ้นไป แล้วก็เสริมหน้าผากด้วย
โอ้โฮ เขาบอกขอทำครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้เป็นการเสริมดวงเรื่องความรัก
คือ อันนี้เขาว่ากันมา แต่ไม่รู้จริงไม่จริงยังไง เดี๋ยวไปฟังจากปากมะตูมดีกว่าค่ะ
ทำบุญสวยชาติหน้าแต่ทำหน้าน่ะสวยชาตินี้จริงๆจ้า ดีเจสุดฮอตมะตูมเตชิน ควักเงินเฉียด สามแสนไปอัพหน้ามาใหม่ ทั้งเสริมหน้าผากยกกล้ามเนื้อหางตา พักฟื้นมาไม่ครบ สอง เดือนดีก็ได้มาเปิดใจ ว่าศัลยกรรมใหญ่ครั้งเนี้ยเพื่อเสริมโหงวเฮ้งเรื่องความรักที่เงียบเหงามานานจริงปะจ๊ะ
ใครจะมาทำหน้าช่วงโควิดบ้าหรือเปล่าพักฟื้น
มีพิรุธนะคะ
<laughs> มีพิรุธเหรอฮะเอออยากจะแบบขยิบตาแต่ว่าขยิบไม่ได้มันยังตึงอยู่ <laughs> ตูมไป
ทำอะไรมาบ้างรอบนี้
เสริมหน้าผากครับผมปรับโหงวเฮ้งตัวเองมาแล้วก็มีการดึงตาขึ้นมานิดนึงเปิดกะโหลก
เออ
เจาะใช่เจาะกะโหลกห้าแห่ง
อือฮะ
ครับผม
แล้วตัวหน้าผากอะคะใส่เป็นเพจหรือยังไง
ใส่เป็นซิลิโคนเลยครับเป็นเพจครับครั้งแรกและครั้งเดียวและน่าจะไม่มีอีกแล้วเจ็บมากเจ็บมากเลยหลักแสนครับหลักแสน
แสนไหนคะแสนต้นแสนปลาย
แสนสาหัสแสนสาหัส
อะอะอะปากแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะส่องเข้าไปในอินสตาแกรมแล้วก็ไปสะดุดตรงรูปคู่หนุ่มปริศนา แถมหนุ่มคนนี้ยังมีดีกรีเป็นนักธุรกิจไฟแรงนามว่าโบ๊ทอะยังไงคะ หรือนี่แหละจะเป็นตัวจริงเสียงจริงของมะตูมเขาล่ะ
เพื่อนรักคนหนึ่งเลยฮะเวลาแบบมีเพื่อนผู้ชายโดยเฉพาะคนที่สูงเท่าเราอ่ะเราก็ชอบไปแบบไปควงไปออซอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วยังโสดอยู่ค่ะ
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะกับโบ๊ท
<laughs> ฉันอยากจะบีบคอเธอ <laughs> ไม่มันเป็นแหมมันจะตอบว่าไม่ได้มันก็ดูไม่ให้เกียรติเขาแต่จะตอบว่าใช่มันก็ดูเหมือนเรามโนก็ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของแบบอนาคตตอบอะไรไม่ได้แต่ว่าณเวลานี้ตูมยังยืนยันว่าตูมโสดแล้ว happy กับชีวิตโสดมากและอยากโฟกัสที่งานเพราะว่าไม่ค่อยมีงานให้โฟกัสเลยครับ
บอกว่าเพื่อนก็เพื่อนแหละเนอะ เอาเป็นว่าตัวจริงยังไม่มาขอโฟกัสที่เรื่องงานแค่นี้ก็ happy แล้วล่ะค่ะ
อื เป็นกำลังใจให้นะฮะทำแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเสริมดวงเรื่องความรักด้วยเรื่องงานด้วยก็ดี
ใช่ ค่ะ ก็ขอให้ปังทุกๆด้านเลยนะคะ
นะฮะ
มาเปิดซอยเมาส์มอยกันหน่อยดีกว่ามีเพลงเพราะๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ
ครับผม ช่วงหน้าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดวันนี้สองสาวจาก Red Velvet นะฮะมารอครับผม
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ไม่เหลือคำตอบให้เธอ อะไร เธอนั้นเป็นยังไงสบายดีไหมไม่สงสัยอะไรอีกเลย
กลับมาพร้อมซิงเกิลใหม่ไม่เหลืออะไรให้ถามในรอบหนึ่งปี หนุ่มๆมาดร็อกวงโมทีฟก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ยังคงความโมเดิร์นร็อกมาเต็มตามเอกลักษณ์ของวง โดยเฉพาะเสียงร้องของสิทธิ์ประกาศิตนักร้องนำ แต่จะเพราะกระแทกใจขนาดไหนก็หาฟังกันได้แล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ เราจะลากันด้วยบรรยากาศคอนเสิร์ตตู่ภพธรตอนอยากพบเธอนะคะขอบคุณชุดพิธีการขนจากมิจี้ด้วย
ครับผม ขอบคุณชุดพิธีกรผมจาก Painkiller นะครับวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ